เฮ้ยต้องได้แล้วต้องได้แล้ว เออ first blood เฮ้ย สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม HOK นะวันนี้ผมจะมาเล่นลาวิลให้ดูหน้าตามันเหมือนยอนนะแต่มันไม่ใช่นะมันคือตัวลาวิล
อย่ามาแย่งกันนะป่า
เอาอีกแล้วเหรอเพื่อนหัวเราะอีกแล้วเหรอรอบเมื่อกี้โดนแย่งป่า
ไอ้เหี้ย เออเนี่ยมึงรู้ยังว่า
ว่ะ
เกมนี้ skin บวก stat เลยนะ
skin บวก stat มึงโกหกกูแล้ว
เดี๋ยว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 พออยู่หน้าเล็กตัวเดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะบอกมันคือใคร
มันชื่อตัวอะไรนะตัวเนี้ย แม็กเหรอ โอ้ยไวโอยิงกู
ใช่
แต่จริงมันไม่ได้ชื่อไวโอนะมันชื่อนี่เลดี้ซัน
เกลียดไอ้ตัวเหี้ย เกลียด อีแองเจล่า
โหมันกิ้งยิงอย่างเดียวเลยว่ะ เฮ้ยต้องได้แล้วต้องได้แล้ว เออ first blood flick ยิงด้วยมาดิ
ทำทรงกดเลนกูนะ
เฮ้ยเฮ้ยนาตาย่าขึ้นมา
สนนะ
เอาป่ะเอาป่ะ ยัดเลยยัดเลย
เอาดิแข่งได้เนี่ย
แข่งได้อีกป่ะ แข่งได้ทีเดียวเหรอ
ทีเดียว
สวยเพื่อน
เหี้ยเกือบโดน
เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อมา เอาดิ
อ้าวลิงเหรอใช่ลิงป่ะ
เฮ้ยพ่อมา
เฮ้ยเมื่อกี้มันเอากูแล้วมันสับกูแล้วมันสับกูแล้ว สวย ไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วจ้า ตัว support กูมันทำอะไรได้วะ
เอาอ๋อ ตัวเวทบัฟเพิ่มวิ่งอ้าวแล้วเพื่อนกูตาย
เฮ้ยป่าเราเหรอวันนึงขอเคลียร์คลิปก่อนได้ไหม
กูตายไงประเด็นอะ
ต้องโดนแล้ว ไม่โดนวะ รีบตีมังรีบตีนกมังเฉย จะเรียกว่ามังกรแล้วไม่ใช่นกนี่หว่าเป็นตัวอะไรวะเอ้าแล้วจะ skill โอ้ยนาตาย่า เอ้าแล้วจะว่าข้า
ติ
จะกระโดดข้ามมาทำไมเอ้า
มีคน warp เนี่ยมีคน warp ไปมีคน warp ไปถอยเลย
โอเคเพื่อนถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
ปล่อยเพื่อนไป มาช่วย
ไอ้เพื่อนมันบินมาว่ะ อ๋อว่าเสียงอะไร เสียงคีปของไอ้ตัวนั้นนี่เอง โอ้ยสวยได้แล้วมั้งน่ะ
ตีแม่งเลย
อุ้ยอุ้ยแรงแรงโอ้ยยังไม่แรงเท่าไหร่
หายละป้อมกลางกูแตก
เพื่อนกูกำลังลงมาช่วยเหมือนกัน อ้าวโกงแล้วไงตายได้เหมือนกัน
อติไม่มีแล้ว
สวย ขอแล้วกันคลิปกลาง
วืด
อุ้ยกูเจ็บกูเจ็บมากโอ้โหตาย โดนลูกบอลทีไม่ได้ขยับเลย โดนโดนโดน carry โอ้โหโดนก็บ้าแล้ว ยิงแรงจัดอ้าวเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา เฮ้ยลิงลิงลิงเอาแล้วลิงเอาแล้วโอ้โหแรงจัดแรงจัด อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวจะตายแล้ว ป่าคือไม่สนใจกูเลยฟาร์ม creep อย่างเดียวคือไอ้นิดเดียวมันตายเลยจริงๆนะเว้ยไม่เอา ทุกคนว่าโดนไหม
มานาโคตรโคตรไป
ว้าบ <laughs> ไม่โดนอะไรวะ เออต้องได้แล้ว โอ๊ยโอ๊ย มันจะดันมันจะดันมันจะดันกูออกนอกป้อมปะเนี่ย โอ้โห
เรียบร้อยมันแจมมาเนี่ย
แม่งฟิกมา ไม่ไหวโอ้ยเฮ้ยมึงเป็น sup อะมึงเดินกันหน่อยดิ โอ้โหเป็น sup วิ่งนำ carry เลยเวลาหนีเนี่ย โหป้อมแทบแตก สวยเพื่อน นัดเดียวโอ้โหลัดไม่ทัน มุ่งมันนะ
ขอละกัน
ขอละกันป้อมเนี้ย
คิดว่าดันลึกได้ปะ
ได้ แล้วค่อย
เฮ้ยมันวาร์ปมาวะลิงอะลิงวาร์ปมาเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วรอรอยิงอยู่รอยิงอยู่ยิงแล้วยิงแล้ว โอ้ยแฟนกูเจ็บกูเจ็บ slow ให้ slow ให้
ไปดิไปดิวิ่งดิกดอีคิวดิเออ
สวยสวย support support มั่ว support มั่ว support มั่วอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะตายแล้วจะตายแล้ว ยิงไม่เข้าเลย
สโลให้แปะ
เรียบร้อยแตกเอามังกรได้ปะมันดันกลางอ่ะโอเคกูตีคนเดียวก็ได้
แหกกันนะแหกไหนนั่นน่ะ
ยิงไปแล้วยังไงก็ต้องโดนตันอยู่แล้วเออแม่นด้วยเป็นไงล่ะ
ไปอ่ะ เอาเรื่อง กันคืนกัน
กู pro player ไง ไอ้เทพนี้มันมีใน ROV ป่าวะเนี่ยไอ้ Spark Forget Dagger เนี่ย
เฮ้ย
อ้าวทำอะไรครับนาตาย่าตายนะ ของของผมมีแล้วอ่ะตายนะบอกเลย เออตายซะ
คือมัน มันเหมือนไม่มีคนอะนั่งกับกูอยู่นานมากกว่ามัน
เฮ้ยลิงซุ่มในป่าวะเอาหน่อยดิเพื่อน
อยู่ เล่นระยะนะเนี่ย
เออเล่นระยะ เกมนี้ใครเล่นระยะได้เปรียบหมดเลยนะเว้ย
โดยเฉพาะมึงอะคือต้องอย่าโผล่ให้เห็นเลยอะ
เออใช่
แบบยืนหลังแบบหลังจะจัดเลยอะ
ยืนกลางๆวงนี่คือตายง่ายมากอะคือหนีไม่ได้ด้วยนะมันยังไม่มีฮีโร่ที่แบบหนีได้
ตัดเลือด
แฟงช่วยกูเอาดาวหน่อยดิ เฮ้ยลิงมา
ได้แม่งดิ
โอ้ตายปะเนี่ยโอ้โหโดนขี้ออกด้วยสุ่มสุ่มยิงแบบสุ่ม
ตายนั่นน่ะ
ต้องโดนแล้วตัวนึง โอ้โหโดน support ด้วยเกมนี้เวลากูเล่นอ่ะกูเดินติดกำแพงบ่อยมากเลยเว้ยไม่รู้เป็นโรคอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะฐานป้อมกูยังเดินติดอะ แค่ฐานอะ ทุกคนอาจจะสงสัยฐานอะไรเนี่ยฐานเนี้ยเวลาจะไล่ฆ่าแต่ทีเดินติดฐานป้อมนี่แม่งโคตรอนาถอะเฮ้ยนาตาย่ามันแรงมากเลยอะมันชื่อตัวอะไรวะได้เรียกมันถูกๆแอนเจล่าฆ่ามันได้ไหมแอนเจล่าฆ่ามันได้ไหมเดินซ้ายไปแล้ว
เนมหลังมาหลังมา
เห็นแล้วเพื่อนทำอะไรไม่ได้แล้ว
ลิง
เฮ้ยลิงเอากูปะเนี่ย ลิ
วาร์ปทัน
หรือเปล่าอ้าวมันไม่สนใจวะกูรอดแล้ว
โดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วทีเดียวตาย โหเลือดตั้งสามพันโคตรเยอะ
อ๋อชิบหายแล้วมังกรออกมานอก
เวรกรรมใครทำใครใครวางยา
กูไม่มี damage อ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูมีกูมีกูยิงได้สบาย
กูไปกัน wave ก่อน
ตายแล้วตายแล้ว กลับบ้านไหม
ที่เขาเที่ยวอะไรของเขานะ
ใช่เปรี้ยวจริง
support มันเดินมั่วจ้า
เอ้าตายสองตายสองดันได้ปะ อุ้ยไม่โดน
ว่าแล้วมีตัวในพุ่ม
ล่างสอง บนหนึ่งเฮ้ยลิงขึ้นมา เหมือนลิงขึ้นมาเลยนะเว้ยเมื่อกี้ ไม่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น เฮ้ยทันว่ะวาร์ปทัน
มึงล่อให้มัน skill ได้อะนาตยามึงฆ่ามันได้เลยอะ
เนี่ย skill ไปแล้ว ลิงมาลิงมาแล้วกูก็ตาย ลิงมาแล้วกูก็โดนตลอดกูผู้โดนลิงฆ่าตลอดเอ้ยแต่รอบนี้กูไม่โดนว่ะเฮ้ยไอ้แฟงได้ว่ะเพื่อน เฮ้ยเร็วโอ้โห นาตาย่า skill ไปแล้วสวยเพื่อน พลิกเกมว่ะ
โอ้ยโอ้ยมังกร ดันเลยเดี๋ยวกูดันบนให้
พลิกเกมแล้วพลิกเกมแล้ว
โอ้ไม่ได้ว่ะ
โอ้ดาวจะตายแล้วไม่ทันแล้วเฮ้ยสวยกูเดินติดกำแพง <laughs> เดินติดกำแพงแล้วแล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ขอแล้วกันบัฟแดง
กลับมาก่อนไหมจริงๆ
จับดิรออะไรอ่ะเจ็บขนาดนี้ อุ้ยโอ้ย
ไม่ไม่เป็นต้องต้องตีตัวนี้ก่อนตัวที่ตามอ่ะ
มันไม่ขึ้นหลอดเลือดเลยดิเมื่อกี้
ตีได้มันตีได้
อ๋อโอเคไม่ทันแล้วล่ะกูตายละ
มาสูที เนี่ยแม่ง แม่งดิดป้อมได้
ไม่เรียกคีปออกมาตลอดเลยอ่ะ อ้าว
โดนโกง เรียกกี่เวฟกันแน่วะ
โอ้สุดยอดเกิน โอ้มังกรเอาป้อมกูแตก ป้อมแตกหมดแล้วหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ป้อมแตกหมดแล้วเอาอะไรไปยุเอาอะไรไปเล่นน่ะ เหนื่อยฟรี
บอกแล้ว buff เนี้ยมัน buff พลิกเกมถ้าได้คือจบ
ถ้าเราเอามันได้เราจบได้อยู่นะเว้ยถ้าเอาหมดได้อะ
แต่มันยาก
ใช่มังกรดันมาแล้วนะ
ในในขณะที่ทุกคนดันไปไงกูต้องมาเคลียร์ wave
ใช่
แล้วถ้าแม่งตายกันก็ก็แตก
ใช่แล้วเพื่อน โดนอืม ไม่ตันทั้งวงไปเลยวะฮะโกงโกงเลยเหรอ อ้าวเพื่อนกูตาย ไอตัวที่มึงชอบเล่นเนี่ยแม่งเรียกคีปออกมาโคตรโกง
แก้ทางง่าย
โอ้ยสบายแล้วเนี่ย
ไกลไป เนมเนมตัวหลังจริงตัวหลังเออสวย
สวย
ดันลึกได้เนี่ย
ใช่ใช่แล้วใครเกิดทันป่ะใครเกิดทันป่ะวะ
คีบมาด้วย จบได้ กูเกิดได้
ทันหรือเปล่า
น่าจะเอาเหอะรีบดันก่อนเลยก็ได้ ดันเลยเนมดันเลยดันเลย เดี๋ยวเดี๋ยววูคองมันตีคีบ
โอ้โหวูคอง
สอยเลยเพื่อนสอยเลย
สวยชนะแล้ว
สวยจัดเอาว่ะคนแบก
เอาละครับเป็นยังไงบ้างแรงตึงๆใน HOK ที่บอกโคตรตึงตึงกว่า Rov อีกไม่มีคนจีนด้วยเหรอที่มาเล่นเซิร์ฟบราซิลแบบสิงสนามไงมาข่มเด็กใหม่หน่อยอะไรอย่างงี้เอาล่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเล่นตัวอะไรคอยติดตามกันดีกว่านะไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.